สามคาถาแก้ภาวะโคตร fail นะ หลายคนที่เจอเหตุการณ์ในชีวิตที่แม่งโคตร fail จะบอกว่ามันมีอยู่สามตัวเลขที่เป็นคาถาที่คุณเอาไปใช้นะคะได้ทุกเรื่อง ก็คือ หนึ่งร้อย หก แล้วก็สิบเจ็ดลองดูนะว่ามาจากอะไรหนึ่งร้อยก็คือว่า ถ้าวันที่คุณ fail สุดๆเนี่ยให้เอากระดาษปากกานั่งเขียนขอบคุณสิ่งที่คุณมีในวันนี้หนึ่งร้อยอย่างทำทุกวันลองดูนะในภาวะที่จิตมันตกในทางจิตวิทยาก็คือมันกำลังจะช่วยให้จิตใจคุณเนี่ยนึกถึงแต่เรื่องดีๆร้อยเรื่องนะคะลองทำเรื่องนี้ดูสองนะคะก็คือว่าหก หกด้านคืออะไรหกด้านเนี่ยในชีวิตนะเคยเล่าไปแล้วในหลายคลิปลองไปย้อนดูได้นะคะจะมีในด้านของการเงินจิตใจครอบครัวสังคมนะคะสุขภาพแล้วก็เป็นเรื่องของความรู้การศึกษาหาความรู้ชีวิตมีตั้งหกด้านดังนั้นบางทีเวลาคุณเฟลคุณนึกว่าแม่งตกงานเว้ยอันนั้นคือหนึ่งด้านครอบครัวคุณอาจจะยังดีสุขภาพอาจจะยังดีออกไปไหนได้กินข้าวได้เดินไปไหนมาไหนได้นะคะเพราะฉะนั้นแบบให้ลองนึกก่อนว่าในหกด้านเนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะยังเหลืออะไรอีกตั้งเยอะตั้งแยะก็ได้แล้วตัวเลขสุดท้ายสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดก็คือกฎของอับราฮัมฮิกส์ถ้าใครเคยศึกษาเรื่องจิตวิทยานะก็คือว่าตื่นเช้าหรือในห้วงไหนก็ได้ให้คุณทำสมาธิไม่ใช่ให้นั่งสมาธินะหมายถึงว่าทำสมาธิที่มีจิตใจจดจ่อเนี่ยสิบเจ็ดวินาทีติดต่อกันเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่จิตนะคะมันจะมีพลังติดต่อกันในห้วงนั้นแล้วถ้าคุณนึกถึงสิ่งนั้นมากๆมันจะเกิดขึ้นเรื่องนี้นะคะครูลองมาแล้วหลายรอบเป็นเวลาหลายปีก็สองปีประมาณนี้ไม่ได้หลายปีมากแต่ว่าลองทำบ่อยมากนะคะเพราะฉะนั้นแบบมันจะเห็นหลักฐานต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเพราะว่าตัวครูไม่ใช่คนงมงายเลยนะชอบเห็นอะไรที่มันพิสูจน์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเรื่องที่เห็นมากับตาแล้วนะคะอย่างยกตัวอย่างวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เขียนขอบคุณนะคะร้อยกว่าข้อแล้วก็ สามสี่ เรื่องที่เขียนไว้มันเกิดขึ้นในช่วงสิบโมงตรงที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องงานก็คือมีคนโทรมาแล้วก็เสนองานให้ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นแบบจะบอกทุกคนว่าในภาวะที่โคตรเฟลด้วยนี่คือตัวช่วยในทางจิตวิทยาที่จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นในทุกวัน